ซื้อแล้วสั่งเลย
เขาสั่งแล้ว600โห
โอ้
โอ้ไม่เฮา600ผู้เด้อ
500กว่าคู่หนึ่ง500กว่า
มีกับของเฮามีสองอัน
ใช่มีกับแล้วมันมีอันที่ชาร์จด้วยนะกี้
มีเป็น
สบายดีจ้า สบายดีทุกคนเลยจ้ามื้อนี้กำลังเลิกงานมาเลยจ้ามื้อนี้เพราะว่าแต่ละมื้อก็สิเลิกงานกลับห้องกับเอื้อยจ้ะแต่ละมื้อหอมคั่วจนมันแห้งไปเลยจ้ะ
พอคั่วแล้วแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาต้มเลยจ้ะ ต้มน้ำซุป
แต่บ่เป็นหยัง เฮาสิอยู่แบบง่ายๆเนาะ
ได้ก็ได้เนาะ
แม่น
น้ำหนึ่งเดี๋ยวว่าล้าง
ล้างผักพี่น้อง
แซ่บเลยเนาะ
แม่น อยู่กรุงเทพฯมีไม้อยู่เนี่ย บ่ได้ปลูกนะ
ซื้อแล้วสั่งเลย
เขาสั่งแล้ว600โห
โอ้
โอ้ ไม้เฮา600ผู้เด้อ
500กว่า คู่หนึ่ง500กว่า
มีกับของเฮามีสองอัน
ใช่ มีกับแล้วมันมีอันที่ชาร์จด้วยนะกี้
มีฮะพี่ คนซื้อคล้ายๆคนเอาไปขายหลายห้างอะนะ แต่ว่ามันยี่ห้อเดียวกัน
มันคู่หนึ่ง500กว่าบาท
แต่เฮาบ่ได้ใส่ส่วนลด เฮามัน600พุ้นเด้ แต่เฮาได้
อู้ คักอีหลี อันนี้ล้างเส้นข้าวเปียก ล้างแป้งเอาเลยจ้ะ น้ำใสๆเลย
แต่คนที่เคยกินก็สิฮู้อยู่ดอก คนที่เคยเฮ็ดกันนะ
อันนี้เส้นบ้านเฮาเนาะ
แม่น ราคาก็ถือว่าเป็นเงินไทย
อยู่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นก๋วยจั๊บญวนบ่ ปรุงน้ำซุปก่อนเลยจ้ะนี่
อันนี้ปรุงน้ำซุปเด้ ให้สินัวๆหน่อยนึง กระดูกหมู ใส่กระดูกหมูเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ ใส่กระดูกหมู
แล้วเนาะ เออ
ปรุงให้แบบนัวๆเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใส่น้ำปลาลงไป
มื้อนี้เฮ็ดต้มข้าวเปียกให้เอื้อยน้องกินด้วยจ้ะ
เออ ข้าวเปียก ข้าวเปียกบ้านเฮาเนาะ หากินยากเด้ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนเอามาขายกัน เป็นเด้ มักหลายใส่หลายเด้ เออ
เลือดหมูมันแซ่บเด้
แม่น ชิ้นใส่หยังก็ได้พี่นะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย
ใส่ลงไปเลยจ้า
เส้น แล้วก็
เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยว
ก็มาซอยผัก ผักหอมเด้ ซอยผักหอม ตั้งสาย
ลงไปจ้ะ โอ้ย หลายเติบนี่พอแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาอันหม้อ อันนั้นลงหม้อก่อน
ต่อไปเฮาก็สิใส่เส้นแล้วบัดนี้
กินหลายคนจ้ะ ครอบครัวใหญ่ อ้ายเอื้อยน้องหลายคนเลยจ้ะ
อ๋อ
เต็มหม้อเลย
แล้วบาดนี้
แล้วแล้วพี่น้อง
ใส่หยังอีกบาดนี้
ใส่กระเทียมจ้า
อ๋อ ใส่กระเทียมเจียวเด้มัน
กระเทียมเอาจังสิได้หอม
ใส่หลายๆเลย
เพราะว่ามันหลายเด้ เต็มหม้อเลย
ใส่หลายก็หอมหลายนั่นแหละ ใส่หน่อยก็หอมอยู่ แต่ว่าหอมหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ นัวนำ นัวเนาะ ป้า ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้านี่ เดี๋ยวสิใส่ผักหอมลงไปอีกจ้ะ นัวอีหลี นัวมาก แซ่บอีหลี นัวนัวเลย
ว่ากับหัวควันไปนำเฮาก็ได้
แซ่บมาก นัวอีหลีเอื้อย ป้า โตไข่อีหลีเนี่ย ป้า โต
ต่อไปก็
เป็นผักหอม
ผักหอม
โอ้ย ผักหอม
บ่ได้ใส่หลาย ไม่อ้วนบ่มักต้นหอม ไม่อ้วนมักต้นหอม ไม่อ้วน
ได้
แล้ว ชอบก็ใส่หยิบลงเอาเอง อ้วนกินข้าวเปียกไหม
อ้าว บัดนี้ผู้สาวก็สิมา
ขายดี
ตักข้าวเปียกให้เฮากินแล้วบัดนี้
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก ป๊า เส้นเป็นเส้นพี่น้องเอ้ย
ผู้สาวเฮ็ดเด้อจ้า นี่ผู้สาวเฮ็ดจ้า
เออ สาวเฮ็ด สาวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ป๊า ขายดี เอาต่อนหลายๆเลยเนาะ
ต่อนหลายๆ
ต่อนเอาเส้นให้เพิ่นหลายๆเลยเนาะ
ทั้งน้ำทั้งต่อนนั่นแหละ
ของเจ้า
โอ้ ใครจะกิน
โอ้ ขายดี
อ่ะ ของผมเอง เอามาเลย ของข่อยเนี่ย
อันนี้อ่ะ ให้เพิ่น อันนี้ให้บ่าวเต้าเด้อ
เออ มาเลย เออ
เอาตัวนี้
ให้บ่าวเต้าเอากระดูกให้หลายๆเลย บ่าวเต้าลาวมักกินกระดูก
แม่น
อ่ะ เอาอีกไหมคะ อร่อยมาก
ใส่น้ำนำเด้อ
ปลาไปด้วย
ซดน้ำเด้ ซดน้ำนำมื้อนี้ ใส่น้ำหลายๆ ซดน้ำมันฮ้อนแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แป๊บนึง
แล้วแต่คนมักเด้อ มักเผ็ดใส่เผ็ด
คนพากย์ก็เป็นนะ
คนพากย์ก็เป็น
เออ มันกะสิบ่เต็มปานใดแหละ คันมันเต็มมันกะสิเพือดเด้บัดนี้ กะสิเอาบ่เต็มแล้วมันจึงดี คนมีเส้นเขาฮ้องว่าคนมีเส้น
เอ้ย น้ำไปเลย ฮ้อนเด้ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปอีก ผู้ใดมักฮ้อนๆนะ กินกับกะปิ ไปล้างถ้วย
ใส่ใส่บักนาว